สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสงสัยไหมคะเห็นที่เขาเล่น Facebook กันค่ะ ที่เขาชอบส่งข้อความเป็นรูปเป็นอะไรมาแบบนี้เขาทำอะไรกันรู้ไหมคะ คือว่าเขาเปิดโหมดมืออาชีพเพื่อสร้างรายได้จาก Facebook กันนะคะ ค่ะวิธีการสำหรับคนที่รู้แล้วทราบแล้วเล่นแล้วก็ เลยผ่านไปเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนที่อยากจะลองทำเหมือนเพื่อนเขาดูค่ะ แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้ทุกคนนะคะ อันดับแรกเขาเข้าตรงที่ Facebook นี่แหละค่ะ
เพื่อน
มาตรงหน้า เดี๋ยวนะคะ เข้า Facebook เพื่อนก่อนนะคะ อันดับแรกเขาก็เข้าตรง Facebook นะคะ Facebook ปกติของเรานะคะ ไป Facebook เลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนเพื่อนเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรง3ปุ่ม3ขีดเนี่ยนะคะ เนี่ยแหละค่ะเขาเข้าตรงนี้แล้วค่ะ แล้วเขาก็ไปตรงที่ เลือกอัน ตามแถบเนี่ยค่ะ ที่คำว่าเปิดโหมดมืออาชีพ อันนี้เปิดแล้วมันก็จะขึ้นว่า แบบนี้นะคะถ้าเปิดแล้วแล้วห้ามปิดเด็ดขาดนะคะ ถ้าปิดก็คือจบเลยค่ะ ต้องได้ทำใหม่นะคะ นี่พอหลังจากเปิดปุ๊บทันทีแล้วเขาก็มาลงคลิปเรียวแบบนี้ค่ะ นะคะ ลงคลิปโดยการ จิ้มลงไปแบบเนี้ย จิ้มลงไปแล้วเขาก็กดถัดไปแบบเนี้ย ถัดไป แบบนี้ แล้วก็ พิมพ์อะไรเอาแบบว่าเราเอาแบบว่า เหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตประจำวันแบบเหมือนทำอะไรก็ได้ค่ะโพสต์แล้วก็ลงเขาเอาแค่3คลิปนะคะ3คลิปจนกว่าที่แบบว่าจนกว่าที่เขาจะมีเครื่องมือมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยววันหลังจะพาไปหาผู้ติดตามนะคะ ที่ว่าติดตาม เราก็โพสต์ไปเรื่อยๆไม่ได้หมูนะคะ มันยากมากเลยนะคะ กว่าจะได้ไม่ใช่ง่าย ๆนะคะโพสต์ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะขึ้นเครื่องมือมาขึ้นเครื่องมือแบบนี้มาให้นะคะนี่ค่ะ จะพาไปดูนะคะ การสร้างรายได้เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะขึ้นเครื่องมือแบบนี้มาให้นะคะ เครื่องมือ1 2 3แบบเนี้ย ดาวนี่คืออะไรดาวหมายถึงแบบว่าเขาส่งดาวมาเราก็จะได้เงินนะคะ โปรแกรมสมาชิกคืออะไรโปรแกรมสมาชิกคือเหมือนว่าเรา เข้าไปสมัครเป็นสมาชิก อันนี้คือแบบว่าตัวข้างบนเนี่ยหมายถึงผ่านแล้วนะคะส่วนข้างล่างนี่ยังไม่ผ่านยังไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยค่ะ อันนี้คือแบบว่าเรียวนี่ถ้า คลิปเรียวเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำผ่านนะแบบข้างบนแบบเนี้ย แบบผ่านแบบข้างบนแบบนี้เรา เรียวนี่คืออะไรเรียวหมายถึงเวลาเราโพสต์รูปโพสต์วิดีโอขึ้นมาเราจะได้เงินเลยนะคะ เงินเข้ากระเป๋าเลย ส่วนโบนัสนี่คืออะไรโบนัสก็คือ เหมือนเราถ่ายรูปลงแบบเนี้ยเราก็ได้เงินทันทีเลย ส่วน โฆษณาใน stream หมายถึงพวกไอเวลาเราไลฟ์สดไลฟ์อะไรแบบนี้มันก็จะขึ้นโฆษณามีขึ้นมาโฆษณาขึ้นมา ได้เงินนะคะพวกนี้ จะพาเพื่อนไปดูนะคะว่าไอตัวที่มันผ่านนี้มันได้เงินได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อันเหมือนดาวดาวนี่หมายถึงเขาจะส่งดาวให้เรานะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเข้าเพจอื่นก่อนนะคะ จะเข้าไปพาไปดูว่า โปรแกรมสมาชิกมันหน้าตาเป็นยังไง นี่เหมือนเราก็เข้าไปเพจเราเมื่อกี้นี่นะคะ เพจเราเมื่อกี้นี้ มาอันนี้มันแล้วแต่คนนะคะ ถ้าคนที่เก่งเก่งเขาก็ไปเร็วเขาก็ได้เร็ว เขาก็ไปจนถึงไอ้นั่นเขาก็ได้ตังค์แล้วแต่คนมันไม่ใช่ว่าเหมือนกัน นี่ไงครับโปรแกรมสมาชิกหน้าตาจะเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยเหมือนกับว่า เราพอเราทำแบบนี้ใช่ไหมเราได้แล้วอันนี้เราผ่านในขั้นนี้ เวลาเพื่อนเขาจะต้องเข้ามาสมัครสมาชิก เขาต้องเสียตังค์ไง ไม่ใช่ว่าข้อมูลส่วนตัวเราไม่สามารถดูได้นะคะ เพราะต้องสมัครสมาชิกอย่างเดียวนี่แหละค่ะ อันนี้คือ ไอ ที่เราทำผ่านได้แค่นี้ เดี๋ยววันละไอผู้ส่วนโฆษณาใน stream นะคะ มันต้องผ่านมันต้องมี5ผู้ติดตามอย่างน้อย 5,000 คนนะคะ อันนี้ เหมือนเพื่อนนี่ก็อ่านผู้ติดตามมันก็ไอ้นี่คือเขา มันผ่าไอมันถึงแต่ว่ายอดวิวไม่ถึงอะไรแบบนี้เขาก็ยังไม่ผ่านก็ต้องรอไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะพาวันหน้าวันหลังเดี๋ยวพาไปวิธีหาผู้ติดตามนี่นะคะ ว่าเขาหากันยังไง ขึ้นยอดแบบนี้ค่ะ สังเกตดูของเพื่อนจะไม่ค่อยมีผู้ติดตามใช่ไหมคะส่วนมากมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะไหลมาเป็นเพื่อนเรานะไม่ใช่นะคะ เราต้องไปหาผู้ติดตามด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปเพจเราก่อนนะคะ ค่ะ ถ้าเรามาเพจเราเราก็จะไม่เห็นนะคะ เราจะไม่เห็นว่าสมาชิกแล้วหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องมือ เนี่ยค่ะ การสร้างรายได้ เนี่ย มันก็การสร้างรายได้ของเรา เราสามารถสร้างรายได้แบบไหนได้บ้างเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเห็นไหมมีดาว มีเครื่องมือสร้างรายได้โปรแกรมสมาชิก อันนี้คือ เราสามารถสร้างรายได้ด้วยวิธีนี้นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะบอกว่ายินดีด้วยค่ะคุณสิริเมื่อคุณดำเนินการโปรไฟล์นี้ ไม่ได้ขัดต่อมาตรฐานของชุมชน ระวังด้วยนะคะ เวลาทำลงคลิปมาเราต้องอ่านกฎชุมชน นี่ค่ะ ตรงหน้านี้คือหน้ากฎชุมชนนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติม เราอ่านให้ดูว่าเขาให้ไม่ให้ลงอะไรส่วนมากก็คนขี้เกียจอ่านเราก็ไม่ได้อ่านกัน ถ้าอ่านก็จะรู้ว่าเราควรลงไม่ควรลงอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีกฎชุมชน ถึงผ่านแล้วถ้าทำผิดกฎชุมชนเขาก็สามารถที่จะ บล็อกเราหรือก็ยกเลิกไม่ให้เราได้รับรายได้จากตรงนั้นนะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ อย่าให้ผิดกฎชุมชนนะคะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กว่าจะเครื่องมือที่จะขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยค่ะ บางคนแล้วแต่คนนะคะ บางคนก็เร็วเร็วก็ได้กินกันไปละ Facebook กินไม่ได้ง่ายนะคะ กินยากมากเลย วิธีการที่จะสมัครตอนแรกเราก็ต้องมี Facebook ของเราก่อนนั่นแหละ จากนั้นเราก็เข้าตรงโปรไฟล์เรา เราก็เข้าตรงปุ่มสามขีดสามปุ่มลูกปลานี่แหละค่ะ แล้วก็ไปเข้าคำว่าเปิดโหมดมืออาชีพ จากนั้นก็ลงคลิป เรียว ทุกวันวันละ3คลิปลงไปเลย คลิปแบบว่าเหมือน กิจวัตรประจำวันเรา แล้วเราก็ตรงนี้เราหมายถึงว่าเราจะเขียนข้อความบนใต้วิดีโอบนข้างบนวิดีโอยังไงก็แล้วแต่เราเขียนได้เลย แนะนำวิดีโอเรา แนะนำเพื่อนๆให้ลงคลิปวิดีโอของตัวเองนะคะ ชีวิตประจำวันแบบเนี้ย อันนี้ของเพื่อนนี้ส่วนมากจะโพสต์ของขายนะคะ เดี๋ยววันหลังวันหน้าวันหลังจะพาไปหาผู้ติดตามนะคะ วันนี้จบแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ